สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีชีวิตวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ได้รับรางวัลองค์กรและบุคคลยอดเยี่ยม จากสำนักงานป้องกันปราบปรามยาเสพติดสำนักนายกรัฐมนตรี เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไปติดตามชมกันได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่กับท่านพันตำรวจเอกวิชัยรูปเล็กผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สาย
สวัสดีครับ
ผมทราบว่าท่านเองได้เป็นผู้เริ่มการตั้งศูนย์ผู้บำบัด ยาเสพติด
ตามนโยบายของ รัฐบาลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการประกาศสงครามยาเสพติด ทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ได้ออกคำสั่งรองรับ แล้วก็บูรณาการแผนคำสั่งต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาลออกมาเป็น นโยบายเรื่องการประกาศสงครามยาเสพติด ทางสถานีตำรวจภูธรแม่สายจึงได้จัดตั้งศูนย์ประกาศสงครามยาเสพติด เป็นโครงการนำร่องขึ้นก่อนที่ตำบลแม่สาย ซึ่งรับผิดชอบ 11 ตำบลกับ 2 ชุมชน วิธีการจัดตั้งศูนย์ประกาศสงครามยาเสพติด เราใช้กำลัง 1 ชอ คือสัญญาบัตร 1 คนกับชุด ชั้นประทวนอีก 10 คน มีงาน 5 งานในศูนย์ประกาศสงครามยาเสพติด ซึ่งรับผิดชอบ 1 ตำบล คืองานที่ 1 งานธุรการ งานที่ 2 งานเรื่องของการกดดัน งานที่ 3 คืองานในเรื่องของการตรวจตระเวน งานที่ 4 คืองานสร้างชุมชนเข้มแข็ง และงานที่ 5 คือกิจกรรมการบำบัดผู้ที่ติดยา เรียกว่าเอื้ออาทรผู้ติดยานำพาให้พ้นภัย จากการดำเนินการ 6 เดือนแรก เราสามารถบำบัดคนได้ 66 คน กิจกรรมในการบำบัดเรามีบำบัดทางจิตทางร่างกายและทางสังคม ซึ่งในส่วนนี้ได้รับคำปรึกษาจากแพทย์โรงพยาบาล แม่สายได้มาเป็นผู้ให้คำแนะนำแล้วก็มาร่วมกิจกรรมในการบำบัด จากการดำเนินกิจกรรมทั้ง 5 ด้านในศูนย์ประกาศสงครามยาเสพติด การประเมินผลออกมาว่าการแพร่ระบาดยาเสพติดในเขตตำบลแม่สาย 11 หมู่บ้าน กับ 2 ชุมชน หยุดชะงักเด็ดขาด มีผู้เสพลดลงมากกว่า40%ผู้ที่บำบัด ผ่านระบบการบำบัดที่มาอยู่กับตำรวจ 1 เดือนเต็ม แล้วอีก 5 เดือนเต็มที่ติดตามตัวสามารถเลิกได้ประมาณ 70% ผลกระทบทางด้านของสังคม ปรากฏว่าสังคมระดับพื้นฐานการทะเลาะเบาะแว้ง คดีมโนสาเร่น้อยลง การโจรกรรมรถในเขตแม่สาย ประเมินย้อนหลังไปหลังจากมีการศูนย์บำบัดได้ 3 เดือน ไม่มีเลยแม้แต่คดีเดียว คดีการโจรกรรมบนเคหสถาน ซึ่งเฉลี่ยแล้วเมื่อก่อนนี้ประมาณอาทิตย์ละ 3-4 ครั้ง ไม่มีแม้แต่คดีเดียว คดีเกี่ยวกับเรื่องคนเมายาบ้าอาละวาดซึ่งตำรวจต้องไประงับเหตุเป็นประจำ3 เดือนย้อนหลังไม่มีแม้แต่คดีเดียว ขบวนการในการบำบัดยาเสพติดซึ่งเป็นงานที่ 5 ของศูนย์ประกาศสงครามยาเสพติดที่เราจัดตั้งขึ้นตอนนี้4ศูนย์เนี่ยนะครับแต่ละศูนย์จะเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดมีอยู่ศูนย์ที่ตำบลโป่งผาเป็นศูนย์ปฏิบัติเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดเฉพาะผู้หญิงโดยเฉพาะซึ่งรับความอนุเคราะห์จาก ทางมูลนิธิลูกหญิงที่อำเภอแม่สายจัดเจ้าหน้าที่ไปกินไปนอนไปร่วมทำการบำบัดทางด้านร่างกายจิตใจและสังคม ในการบำบัดยาเสพติดเรามีวิธีการโดยใช้โครงการเมทริกของกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาประกอบมาประยุกต์กับแนวทางการปฏิบัติของตำรวจซึ่งมีประสบการณ์อยู่ก่อนแล้ว
ตอนนี้ผู้ติดยาเสพติด มีบ้างไหมครับที่เป็นอยู่ในเขตพื้นที่อื่นนอกจากอำเภอแม่สายและมาขอรับการบำบัด
มีที่ขณะนี้ที่แม่จันก็มาขอบำบัดกับเรา ประมาณ2 รายในเขตของอำเภอเทิงซึ่งรู้จักกับทางตำรวจมาขอบำบัดเราอยู่อีก 2-3 ราย นะครับซึ่งต่อไป แล้วแต่ผู้ปกครองหรือผู้ที่ใกล้ชิดอาจจะเป็นญาติของตำรวจหรืออาจจะเป็นคนรู้จักใกล้ชิดกับตำรวจอาจจะ มาขอเข้ามาบำบัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานของตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เป้าหมายของการทำงานของตำรวจก็เพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มรูปแบบนี่คือช่วงวิถีชีวิต วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ